3ลัคนาราศีที่มีแนวโน้มต่อการเป็นคนมีเซนส์มีลางสังหรณ์สามารถสื่อสารกับสิ่งลึกลับอะไรต่างๆ ได้ดี มีลัคนาราศีอะไรบ้างเราลองมาฟังไปพร้อม ๆ กันนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าเรื่องของการเป็นคนมีเซนส์มีลางสังหรณ์มีความสามารถกับการสัมผัสหรือสื่อกับสิ่งต่างๆ ได้เนี่ยมันอาจจะต้องดูอีกหลายองค์ประกอบนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดาวเกตดาวมฤตยูที่เป็นดาวเกี่ยวกับสิ่งลึกลับ หรือมันอาจจะต้องไปเกี่ยวกับเรื่องของภพเรือนวินาศที่เป็นภพเรือนที่เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งเร้นลับอะไรต่างๆ มาสัมพันธ์กับตัวหรือเปล่าเนี่ยนะครับ แต่ถ้าถามว่าดูจากลัคนาราศีเนี่ยนะครับลัคนาราศีอะไรที่เอื้อต่อการเป็นคนมีเซนส์ก็ต้องยกให้กับ 3 ลัคนาราศีนี้ก็คือ ลัคนาราศีกรกฎ ลัคนาราศีพิจิก แล้วก็ลัคนาราศีมีน ถามว่าทำไม 3 ลัคนาราศีนี้ถึงเป็นลัคนาราศีที่มีแนวโน้มกับการมีเซนส์ได้ดี ก็ลองมาดูสมมุติฐานแรกนะครับเขาถือว่า 3 ลัคนาราศีนี้ทั้งกรกฎมีนแล้วก็พิจิกเนี่ยเป็นลัคนาราศีที่เป็นราศีธาตุน้ำเพราะฉะนั้นในทางโหราศาสตร์เนี่ยเขาถือว่าธาตุน้ำเป็นธาตุที่สื่อเข้ากับเรื่องต่างๆ ได้ดี สิ่งต่างๆ ได้ดี ก็เลยทำให้ทั้ง 3 ลัคนาราศีนี้ค่อนข้างเอื้อต่อการสื่อเข้ากับสิ่งต่างๆ จิตวิญญาณเรื่องลึกลับได้ดีนะครับ และถ้ามาดูเพิ่มเติมนะครับ ลัคนากรกฎเนี่ยเจ้าของบ้านช่องราศีกรกฎเนี่ยเขาคือดาวจันทร์ ซึ่งดาวจันทร์เนี่ยเป็นดาวภาครัตติกาลเนาะมันเป็นดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของกลางคืน ยามรัตติกาล ซึ่งเมื่อเจ้าของบ้านเป็นดาวจันทร์มันก็เลยทำให้คนลัคนากรกฎมีแนวโน้มที่จะสื่ออะไรกับเรื่องของภาครัตติกาลในยามกลางคืนได้ดีนะครับ ส่วนอีกลัคนาหนึ่งก็คือลัคนาพิจิกนะครับลัคนาพิจิกเนี่ยถ้าเทียบกับดวงชะตาของโลกนะเขาถือว่าเป็นภพเรือนที่เป็นภพมรณะของโลก เพราะฉะนั้นภพมรณะเนี่ยมันเป็นภพอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความตาย อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องหลังความตาย วิญญาณ จิตวิญญาณต่างๆ ก็เลยส่งผลให้ชาวลัคนาพิจิกก็เป็นอีกลัคนาหนึ่งที่เอื้อต่อการเป็นคนมีเซนส์หรือสัมผัสกับเรื่องสิ่งแปลกๆ สิ่งหลังความตายได้ดี ส่วนอีกลัคนาหนึ่งก็คือมีนนะครับมีนเนี่ยถ้าเทียบกับดวงชะตาโลกลัคนามีนเนี่ยเขาเป็นลัคนาที่เป็นภพเรือนวินาศของโลก ซึ่งภพวินาศเนี่ยมันหมายถึงอะไรที่เกี่ยวกับสิ่งลึกลับ สิ่งแปลกๆ สิ่งที่มันมองไม่เห็นจับต้องไม่ได้ ก็เลยเอื้อให้คนลัคนามีนก็เป็นอีกหนึ่งราศีที่มีเซนส์มีความสามารถกับการสื่อกับเรื่องแปลกๆ สิ่งลึกลับได้ดี เพราะฉะนั้น 3 ราศีที่ถือว่าเอื้อเป็นคนมีเซนส์มีลางสังหรณ์มีเรื่องของการสื่อกับสิ่งลึกลับได้ดี ผมก็ยกให้กรกฎมีนแล้วก็พิจิกครับผม